สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สัจธรรมส่องทางทรูไกด์ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวทางศาสนาประวัติศาสตร์และแง่คิดจากสัจธรรมของโลกอย่างลึกซึ้งและรอบด้านวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่หนึ่งในคำถามที่ผู้คนทั่วโลกยังคงถกเถียงกันอยู่คือประเด็นที่ว่าออกจากอิสลามโทษประหารจริงหรือเป็นเพียงความเข้าใจผิด หลายคนได้ยินมาว่าผู้ที่เปลี่ยนจากศาสนาอิสลามไปนับถือศาสนาอื่น อาจถูกลงโทษถึงขั้นเสียชีวิตคำกล่าวนี้มีความจริงอยู่แค่ไหนในบางประเทศที่ใช้กฎหมายอิสลามอย่างเข้มงวดเคยมีกรณีลักษณะนี้เกิดขึ้นจริงหอรอ หรือไม่วันนี้เราจะสำรวจต้นตอของแนวคิดนี้จากคัมภีร์อัลกุรอานหะดีษ รวมถึงมุมมองของโลกมุสลิมยุคปัจจุบันทั้งหมดนี้เพื่อเข้าใจว่าสิ่งที่เราเคยได้ยินนั้นสะท้อนสัจธรรม หรือเป็นเพียงภาพจำกันแน่ถ้าพร้อมแล้วไปค้นหาความจริงด้วยกันครับแม้ว่าประเทศมุสลิมบางแห่งจะบัญญัติโทษประหารชีวิตไว้ในกฎหมายชารีอะห์แต่คำสอนสำคัญในอัลกุรอานก็ยังคงเน้นหนักที่การให้อภัยและสันติภาพสองสิ่งนี้ นับเป็นหัวใจของอิสลามที่ไม่ได้มุ่งแต่การลงโทษเพียงอย่างเดียวในมุมของชาวมุสลิมส่วนใหญ่โทษประหารถือเป็นการลงโทษสูงสุดและไม่ใช่สิ่งที่นำมาใช้โดยง่ายแม้พระเจ้าในความเชื่ออิสลามจะทรงฤทธานุภาพและสามารถลงโทษผู้กระทำผิดอย่างรุนแรงได้แต่ระบบศาลของมนุษย์ก็มีหน้าที่พิจารณาโทษตามสถานการณ์และเจตนาอย่างรอบคอบที่สุดวิธีการประหารในบางประเทศอิสลามอาจรวมถึงการตัดศีรษะยิงเป้าแขวนคอหรือขว้างด้วยก้อนหิน โดยเฉพาะในประเทศที่ใช้กฎหมายชารีอะห์อย่างเคร่งครัดวิธีเหล่านี้ยังปรากฏในทางปฏิบัติบางกรณีมีการประหารต่อหน้าสาธารณชนโดยเชื่อว่าจะเป็นการยับยั้งไม่ให้ผู้อื่นก่ออาชญากรรมตามมาอย่างไรก็ตามทุกกรณีต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลและศาลมีอำนาจตัดสินให้ลงโทษที่เบากว่าได้หากเห็นว่าเหมาะสมหรือมีเหตุอันควรผ่อนปรนในโลกอิสลามมีความหลากหลายสูงขณะที่บางประเทศอย่างซาอุดีอาระเบียหรืออิหร่าน อาจใช้โทษประหารในหลายคดีประเทศอื่นๆ เช่นแอลเบเนียหรือบอสเนียซึ่งประชากรส่วนใหญ่นับถืออิสลามกลับมีแนวทางเสรีนิยมมากกว่าแม้จะมีโทษประหารอยู่ในระบบกฎหมายแต่ในทางปฏิบัติกลับสนับสนุนการยกเลิกการประหารชีวิตอย่างชัดเจนในกฎหมายอิสลามโทษประหารชีวิตถูกใช้สำหรับอาชญากรรมหลักสองกลุ่มใหญ่คือ หนึ่ง การฆาตกรรม โดยเจตนาซึ่งในกรณีนี้ครอบครัวของเหยื่อจะมีสิทธิ์เลือกว่าต้องการให้ลงโทษขั้นรุนแรงหรือไม่สอง ฟาซาดฟิลอาร์ตหรือที่แปลว่าการแพร่กระจายความชั่วร้ายในแผ่นดินซึ่งหมายถึงการกระทำที่คุกคามความมั่นคงของรัฐ หรือสังคมความผิดในกลุ่มนี้มีความหลากหลายเช่น หนึ่ง การทรยศ หรือการละทิ้งศาสนาและต่อต้านมัน สอง การก่อการร้าย สาม การละเมิดลิขสิทธิ์ สี่ การข่มขืน ห้า การนอกใจ หก กิจกรรมรักร่วมเพศถึงแม้ศาสนาอิสลามยังคงยึดมั่นในหลักการรักษาสถานะเดิมแต่ก็มีเสียงวิพากษ์และข้อโต้แย้งเกี่ยวกับการตีความกฎหมายเหล่านี้ในสังคมยุคใหม่ โดยเฉพาะนักวิชาการและอุลามาผู้รู้ในกฎหมายและเทววิทยาไม่ได้มีความ เห็นตรงกันเสมอไปในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามกฎหมายชารีอะห์มักถูกนำไปใช้โดยผู้มีอำนาจในบางประเทศเพื่อลงโทษและปราบปราม โดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบางเช่นสตรีและคนยากจนบางกรณีผู้ถูกกล่าวหาอาจถูกประหารทันทีโดยไม่ได้รับสิทธิ์เข้าถึงทนายความซึ่งขัดแย้งกับแนวคิดเรื่องความยุติธรรมในศาสนาอิสลามอย่างชัดเจนรายงานจากองค์กร Amnesty International ในปี สองพันยี่สิบ ระบุว่าร้อยละ แปดสิบแปด ของการประหารชีวิตที่บันทึกได้ทั่วโลกเกิดขึ้นในประเทศอิสลามเช่นอิหร่าน อียิปต์ อิรัก และซาอุดีอาระเบียอย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ไม่รวมการประหารชีวิตในจีนซึ่งถือเป็น นความลับประเทศมุสลิมหลายแห่งใช้ทั้งกฎหมายซุนนีและชีอะห์ในการกำหนดโทษประหารสำหรับความผิดที่เข้าข่ายฮูดุดและกิซาด ในขณะที่บางประเทศแม้ยังมีกฎหมายโทษประหารแต่การประหารจริงในทางปฏิบัติอาจลดลงมากเช่นแอลจีเรียและตูนิเซียที่ไม่ใช้โทษนี้มานานหลายทศวรรษวิธีการประหารชีวิตในโลกมุสลิมมีตั้งแต่การขว้างด้วยก้อนหินจนถึงการตัดศีรษะซึ่งยังคงเป็นประเด็นถกเถียงและวิพากษ์วิจารณ์ถึงความโหดร้าย ในยุคปัจจุบันบางประเทศอย่างซาอุดีอาระเบียเยเมนกาตาร์และอิหร่านยังคงใช้วิธีการเหล่านี้เป็นทางเลือกในระบบกฎหมายแม้ว่าการขว้างด้วยก้อนหินจะไม่ได้มีการบังคับใช้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ตามหะดีษบทหนึ่งกล่าวถึงโทษของการล่วงประเวณีโดยระบุว่าผู้ชายที่ยังไม่แต่งงานล่วงประเวณีกับหญิงยังไม่แต่งงานควรได้รับการเฆี่ยนตีหนึ่งร้อยครั้งและเนรเทศหนึ่งปี ส่วนชายหญิงที่แต่งงานแล้วและล่วงประเวณีกันควรถูกเฆี่ยนตีหนึ่งร้อยครั้งและถูกขว้างด้วยก้อนหินจนตาย ซาฮีมุสลิม สิบเจ็ด สี่หนึ่งเก้าหนึ่ง ส่วนวิธีการตัดหัวซึ่งเคยถือเป็นวิธีการประหารที่มีมนุษยธรรมและมีเกียรติในยุคก่อนสมัยใหม่ยังคงถูกใช้ในบางประเทศเช่นซาอุดีอาระเบียกาตาร์และเยเมน ถึงแม้ปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ได้ยกเลิกวิธีนี้ไปแล้ว มาดูเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโทษประหารในบริบทศาสนาอิสลามกันบ้างในปีคศหกร้อยยี่สิบเจ็ดช่วงยุคแรกของอิสลามสาวกของนบีมูฮัมมัดได้สั่งประหารชีวิตสมาชิกของชนเผ่ายิวบานูกุเรซาหลายร้อยคนซึ่งถูกกล่าวหาว่าละเมิดสนธิสัญญาที่เคยตกลงกันไว้เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงและถกเถียงกันในประวัติศาสตร์อิสลามอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญคือหลังการต่อสู้ของฮัตตินในคศหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดซาลาดินผู้ปกครองชาวมุสลิมได้ตัดศีรษะเรนันแห่งชาติลอนลอนอัศวินคริสเตียนที่มีบทบาทในสงครามครูเสดครั้งที่สองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางศาสนาและการเมืองในยุคนั้นนอกจากนี้ในคศหนึ่งสี่แปดศูนย์กองกำลังจักรวรรดิออตโตมันได้ปิดล้อมเมืองโอตรันโตและตามตำนานกล่าวว่า หลังการจับกุมผู้ที่ปฏิเสธการเปลี่ยนศาสนาเป็นอิสลามมากกว่าแปดร้อยคนถูกตัดศีรษะกลุ่มนี้ได้รับการขนานนามว่ามรณสักขีแห่งโอตรันโตแต่เรื่องราวนี้ยังคงถูกตั้งคำถามจากนักวิชาการสมัยใหม่ถึงความถูกต้องและรายละเอียดในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มูฮัมหมัดอามัด ผู้ประกาศตัวเองเป็นมาดีได้ทำการนำญิฮาดต่อต้าน จักรวรรดิออตโตมันและพันธมิตรอังกฤษ ในช่วงนั้นเขาและผู้ติดตามได้ใช้วิธีการตัดศีรษะกับฝ่ายตรงข้ามทั้งคริสเตียนและมุสลิมรวมถึงนายพลชาวอังกฤษชื่อชาวกอร์ดอนเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและการเมืองซึ่งไม่อาจมองเพียงผิวเผินแต่ต้องเข้าใจในบริบทของยุคสมัยและสถานการณ์เฉพาะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ขอพูดถึงคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยว่าแท้จริงแล้วศาสนาอิสลามสอนอย่างไร และทำไมประเทศไทยซึ่งไม่ได้ปกครองด้วยรัฐอิสลาม จึงไม่มีโทษประหารสำหรับผู้เปลี่ยนศาสนาในศาสนาอิสลามที่แท้จริงการศรัทธาและการปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องของหัวใจและความสมัครใจหลักคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอานเน้นเรื่องความเมตตาการให้อภัยและการเคารพเสรีภาพของผู้อื่นเช่นเดียวกับหลักไม่มีการบังคับในการนับถือศาสนาอันบากรอสอง สองร้อยห้าสิบหกสำหรับประเทศไทยที่มีประชากรมุสลิมจำนวนมากในพื้นที่ภาคใต้ แต่ไม่ได้ปกครองด้วยระบบรัฐอิสลาม จึงไม่มีการบังคับใช้โทษประหารในเรื่องของการเปลี่ยนศาสนาหรือเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลใดๆประเทศไทยยังคงรักษาสิทธิเสรีภาพทางศาสนาและความหลากหลายทางความเชื่ออย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกับในหลายประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ไม่นับถือศาสนาอิสลามแม้จะมีประชากรมุสลิมแต่ก็ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับโทษประหารในบริบทนี้สรุปแล้วโทษประหารสำหรับผู้เปลี่ยนศาสนาเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตีความกฎหมาย ในบางประเทศที่ปกครองด้วยรัฐอิสลามเท่านั้นและไม่ใช่คำสอนหลักที่เป็นสัจธรรมทั่วโลกอิสลามหากเนื้อหาช่วงใดยังมีข้อผิดพลาดหรือสิ่งที่ควรปรับปรุงขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามช่องสัจธรรมส่องทางทรูไกด์เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ